ชวนเที่ยวงานแปดริ้ว Feel แฟ เทศกาลงานกาแฟครั้งแรกของจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยงานนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมา โดยงานนี้รวมร้านกาแฟมากที่สุดไว้ในงานเดียว สำหรับงานนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-4 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์หน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา บรรยากาศน่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ สังเกตจากผู้คนที่มาภายในงานนะครับ สำหรับใครแวะผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมมาแวะเที่ยวชมและจิบกาแฟภายในงานได้เลย มีให้เลือกหลากหลายร้านนะครับ บรรยากาศก็ดีมากๆเลย โดยงานจะจัดขึ้นตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา มีการแสดงดนตรีสดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศน่าเที่ยวมากๆเลย สำหรับผมนะครับ ขอตัวไปหาร้านกาแฟดีๆ แล้วก็นั่งชิลฟังเพลงจิบกาแฟแก้วโปรดก่อนนะครับ ไปแล้ว ปล่อยบรรยากาศพาไปแล้วกันครับ บ๊ายบาย